จะถามคนข้างหลังว่ามีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ อยากถามคนข้างหลังว่าล่าสุดกินอะไรไปคะ
กินแซนด์วิชแฮมชีสในเซเว่นค่ะ อยากถามคนข้างหลังว่า ชอบแต่งตัวแนวไหนคะ
ชอบแต่งตัวแนว Y2K ค่ะ อยากถามคนข้างหลังว่าชอบศิลปินคนไหนใน T-Pop มากที่สุดคะ
อุ้ยอุ้ยชอบ ไฟ4EVE ค่ะ อยากถามคนข้างหลังว่าชอบการ์ตูนอะไรที่สุดแล้วก็ขอแสดงเป็นตัวการ์ตูนนั้นหน่อยค่ะ
ชอบชาวเดอร์ค่ะ แต่ต้องแสดงไง
กินได้อีกกินได้อีก
กิน กินได้กินได้ชาวเดอร์ชอบกินได้อีก แล้วก็อยากถามคนข้างหลังว่าชอบเต้นเพลงแนวไหนคะ
ชอบเต้นเคป๊อปค่ะ จะถามข้างหลังว่าถ้าสลับร่างกับคนในทีม DANZY ได้ จะสลับเป็นใครคะเพราะอะไร
อยากสลับเป็นคุณเติร์กค่ะเพราะคุณเติร์กน่ารัก อยากถามคนข้างหลังว่าชอบสีอะไรมากที่สุดคะ
ชอบสีฟ้าชมพูม่วงนะคะ เพราะว่าสีมันน่ารักกว่ามาก อยากถามคนข้างหลังว่าชอบฟังเพลงแนวไหนมากที่สุดคะ
ชอบฟังเพลงแนวฮิปฮอปค่ะ อยากถามคนข้างหลังว่าเมื่อคืนนอนกี่ทุ่มคะ
เมื่อคืนนอน5 ทุ่มค่ะ อยากถามคนข้างหลังว่าถ้าเกิดว่าไปติดเกาะเนี่ยจะเราเลือกใครไปติดได้ด้วยหนึ่งคนจะเลือกใครไหมคะ
เลือกมีนาค่ะ เพราะน่าจะพึ่งพาได้ที่สุดแล้ว อยากถามคนข้างหลังว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศประเทศอะไรที่สุดคะ
อยากไปเกาหลีค่ะ
เย้
ก็รอนิดนึงถ้าคนน่ารักเธอมาช่วยรอแป๊บหนึ่งได้ยินแล้วรอหน่อยฉันจะ